ถามตัวเองค่ะ วันนี้มีความสุขไหม ถ้าคุณกำลังมีความสุขอยู่ และวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ คุณกำลังใช้ความคิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง คุณกำลังรู้สึกกังวล สับสน วุ่นวาย แล้วก็เป็นคนที่กำลังคิดเรื่องบางเรื่อง ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้สักที นั่นแหละค่ะ คุณกำลังกลายเป็นคนฟุ้งซ่านโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ วิธีการที่เราจะรู้ว่าเรากำลังใช้เวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ก็คือคุณก็ต้องรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะตัดสินใจ แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักที มีเรื่องราวมากมาย มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ต้องคิดซ้ำคิดวน คุณกำลังหลงอยู่ในกระแสของความฟุ้งซ่าน และถ้าความฟุ้งซ่านทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีความสุข ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสำเร็จเลยนะคะ ยังอีกไกลค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงว่าเราไม่อยากจะมีความคิดแบบนี้ อยากจะหลุด อยากจะหายไปจากคนที่ใช้เวลาเปลือง ใช้ความคิดเปลืองไปกับความฟุ้งซ่าน เราจะทำยังไง ข้อ1ค่ะ คือให้สังเกตความคิดของตัวเอง ถ้าตรงกับแนวทางของหลักการพุทธศาสนา ก็คือการให้ฝึกสมาธิแบบเจริญสติ จะทำให้เราสามารถที่จะหยุดหมกมุ่นกับเรื่องในอดีตได้ แล้วก็เราลองสังเกตการความคิดของตัวเอง แทนที่จะลงไปหมกมุ่นอยู่กับมัน ซึ่งเรื่องนี้ สตีฟ จ็อบส์ เขาก็เคยอธิบายเกี่ยวกับวิธีการเช่นนี้นะคะ ให้กับคนที่เขียนชีวประวัติของเขาให้ฟัง ว่าให้ลองนั่งอยู่เฉยๆ แล้วสังเกตความคิดของตัวเองดู จะรู้ว่าความคิดมันไร้ขอบเขต และถ้าหากว่าเราพยายามที่จะทำให้มันนิ่ง ก็จะยิ่งแย่ค่ะ มันจะแย่ลง แต่ถ้าเราสงบลงเอง ถ้าเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง จิตใจเราสงบแล้ว มันก็จะมีที่ว่างในการรับฟังสิ่งที่ละเอียดอ่อนได้ดียิ่งขึ้น สังเกตความคิดของตัวเองว่าณตอนนี้คุณกำลังเป็นอะไร แล้วคุณรู้สึกยังไง ให้เวลากับตัวเองในการสงบนิ่ง ข้อ2นะคะ ให้พูดคุยกับคนที่มี mindset ที่คุณสามารถที่จะพูดคุยได้ คำพูดของเราหรือว่าคำถามของเรา สิ่งที่เรากำลังระบายให้คนที่เขามีวุฒิภาวะและมีทัศนคติในเชิงบวก สามารถที่จะให้คำแนะนำกับเราได้ จะทำให้คุณหยุดความฟุ้งซ่านได้ค่ะ และข้อที่3 ก็คือใช้วิธีการคิดอย่างที่คุณกำลังคิดเลยค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นเขียนระบายความคิดที่คุณคิดทั้งหมดลงไปในกระดาษแทน เพราะว่าการเขียนทำให้เราคิดอย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะ ถ้าความคิดเราคิดวนคิดซ้ำอยู่แต่ในหัว รังแต่จะทำให้เราคิดแบบนั้นเยอะขึ้น ใช้เวลาไปกับมันมากขึ้น ฟุ้งซ่านมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะเรียบเรียงความคิดทั้งหมดมาเปลี่ยนเป็นเขียนลงในกระดาษ คุณจะใช้เวลากับความคิดที่เป็นระบบมากขึ้น และข้อ4 ให้เบี่ยงเบนความคิดของตัวเองค่ะ ให้หากิจกรรมที่เบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งควรจะเป็นกิจกรรมที่ใช้ทั้งทางร่างกาย ความคิด หรือว่าอาจจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับผู้อื่นค่ะ เช่น ออกกำลังกาย หรือว่าออกไปเดิน เพื่อที่จะให้เราหยุดคิดสักพักหนึ่งค่ะ เบี่ยงเบนโดยหาอะไรอย่างอื่นทำ และสิ่งที่ทำได้อีกเรื่องก็คือกำหนดเวลาไปเลยค่ะ ว่าวันนี้ฉันจะให้เวลากับการคิดฟุ้งซ่าน กับการคิดที่ปล่อยให้ตัวเองเลิกวิตกกังวล หรือว่าคุณอยากจะคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ให้คุณใช้เวลาตรงนั้นคิดไปเลยค่ะ คิดได้เต็มที่ตามความต้องการ แล้วพอหมดเวลาเป้งก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ หรือว่าเปลี่ยนไปออกกำลังกาย เปลี่ยนไปหาอะไรทำ เป็นการเบี่ยงเบนความคิดของคุณ ไม่ให้คิดซ้ำอยู่แต่กับที่เดิม ให้เวลาตัวเองและเบี่ยงเบนความสนใจ ให้ออกมาจากสิ่งที่คุณกำลังคิดไม่จบไม่สิ้นค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ให้โฟกัสอยู่กับสิ่งที่เป็นไปในปัจจุบันเท่านั้นค่ะ เลิกคิดแล้วให้ลงมือทำ อย่าไปโฟกัสในสิ่งที่ต้องทำในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ หรือแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ แต่ให้โฟกัสไปในสิ่งที่สามารถทำได้ณตอนนี้เลยค่ะ ลงมือทำเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเราด้วยค่ะ เลิกใช้ความคิด แต่เปลี่ยนเป็นมาสนใจอยู่เฉพาะกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นพอ เวลาที่เราเริ่มกังวลในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง คุณก็ต้องหาทางที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ อาจจะลุกจากที่นั่งณตอนนี้ เลิกทำทุกอย่างก่อนค่ะ แล้วอะไรที่คุณจะต้องทำณตอนนี้ คุณก็แค่กลับไปอยู่กับปัจจุบันณตรงนั้น และข้อสุดท้ายนะคะ เคารพการตัดสินใจของตัวเองค่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจแล้วตัดสินใจยังไม่ได้สักที ก็ต้องคิดค่ะ เรียนรู้ที่จะเคารพความคิดเห็นของตัวเอง คุณยิ่งคิดเยอะ ยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งลังเลในความคิดของตัวเองมากขึ้น ก็เท่ากับว่าคุณไม่เคารพในความคิด และสิ่งที่คุณกำลังเลือก การตัดสินใจจะทำได้ยากก็ต่อเมื่อคุณคิดมากไป คุณลังเลในสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจ คุณไม่เชื่อว่าตัวคุณกำลังเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ยิ่งลังเล ยิ่งสงสัย แสดงว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เราไม่เห็นจะต้องกังวลเลยค่ะ สิ่งที่ตัดสินใจในวันนี้อาจจะผิดพลาดก็ได้ แต่เราก็สามารถที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจ ผลของมันอยู่ที่ว่าคุณยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเป็นที่จะต้องถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกเสมอไป ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมากค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดไป แต่มันไม่ใช่การตัดสินใจครั้งสุดท้ายสักหน่อยค่ะ ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แค่เข้าใจตัวเองว่าความเห็นหรือความรู้ของเราณตอนนั้น มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องฟุ้งซ่าน คุณกำลังจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้ แค่คุณกล้าที่จะตัดสินใจแล้วยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจณตอนนี้ค่ะ อย่าเสียเวลานาน อย่าใช้เวลามากไปกับการตัดสินใจแค่เรื่องบางเรื่องณตอนนี้นะคะ ยิ่งฟุ้งซ่าน งานเสร็จช้า ฟุ้งซ่านน้อย งานเสร็จเร็ว สำเร็จแน่แค่เลิกฟุ้งซ่านค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ